ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเศรษฐกิจดิจิทัลเติบโตอย่างต่อเนื่องเลย บวกกับแรงสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนที่เอื้อต่อการลงทุนและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้ไทยมีบทบาทมากๆ ต่อการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลในระดับนานาชาติ นอกจากนี้การลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในไทยเนี่ยก็กำลังเป็นที่น่าจับตามองจากนักลงทุนระดับโลก จะสมกับที่ตั้งใจในการเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการลงทุนด้านนี้หรือไม่ ติดตามพร้อมกันใน Data Connext กับออม สุภนิดาค่ะ ถ้าจะบอกว่าในภาพรวมของการลงทุนในปี 67 เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าประเทศไทยได้รับการลงทุนนะคะในอุตสาหกรรมดิจิทัลเนี่ยจำนวนมากเลย โดยเฉพาะในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอย่าง Data Center แล้วก็ Cloud Service โดยบริษัทชั้นนำทั้งจากสหรัฐ จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น อินเดีย ออสเตรเลีย รวมถึงไทยเราเองด้วยนะคะ รวม 16 โครงการ คิดเป็นเงินลงทุนรวมกว่า 240,000 ล้านบาท หรือถือเป็นอุตสาหกรรมที่ลงทุนสูงสุดในอันดับหนึ่งของประเทศเลยก็น่าจะได้ เห็นตามข่าวแล้วนะคะ เราได้รับความสนใจเข้ามาลงทุนจากบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ ไทยก็ยังมีแผนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุนในปี 2568 เพื่อมุ่งยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลาง การลงทุนของภูมิภาคอาเซียนใน 5 ด้านสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BCG Hub Tech Hub Talent Hub Logistics and International Business Hub และ Soft Power and Creative Hub ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นปีที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญค่ะของเศรษฐกิจดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียน เพราะว่าทุกประเทศสมาชิกจะลงนามนะคะร่วมกันภายใต้กรอบความตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลอาเซียนหรือว่า DEFA หรือว่าเป็นความตกลงนะคะที่มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัลระหว่างประเทศสมาชิก เพื่อผลักดันให้เราเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลที่แข็งแกร่งระดับโลก อันนี้เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญนะคะที่จะปลดล็อกศักยภาพทางธุรกิจดิจิทัลข้ามพรมแดน แล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลกด้วยค่ะ โดยมีการคาดการณ์นะคะว่า DEFA เนี่ยจะช่วยผลักดันมูลค่าเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาค ให้เติบโตเป็น 2 เท่า แตะระดับ 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2573 กันเลยทีเดียว ข้อมูลจากกรุงศรี The Coach ค่ะได้วิเคราะห์ว่านอกจากไทยแล้วเนี่ยยังมีอีก 3 ประเทศที่มีศักยภาพโดดเด่นในการเตรียมความพร้อมรับมือนะคะกับ DEFA ทางด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล การเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมค่ะ เรามาเริ่มกันที่อินโดนีเซียนะคะที่มีตลาดอีคอมเมิร์ซใหญ่ที่สุดในอาเซียน ที่คาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 59.34 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 68 หรือคิดเป็น 3.25% ของอาเซียนนั่นเองนะคะ การเริ่มบังคับใช้ DEFA จะสามารถช่วยลดอุปสรรคการค้าข้ามพรมแดน รวมไปถึงการสนับสนุนผู้ประกอบการในการเข้าถึงตลาดขนาดใหญ่แห่งนี้ได้ด้วยค่ะ เราไปต่อกันที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งกำลังเข้าสู่ยุคการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล มีการสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่หลากหลาย เมื่อ DEFA เข้ามามีบทบาทสนับสนุนการค้าออนไลน์ และบริการทางการเงินดิจิทัล จะทำให้การแข่งขันของเศรษฐกิจดิจิทัลในฟิลิปปินส์เนี่ยมีแนวโน้มเข้มข้นแล้วก็เติบโตเร็วขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายนะคะกันที่เวียดนามเลย อุตสาหกรรมฟินเทคหรืออุตสาหกรรมการเงินดิจิทัล มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วจนมีอัตราการเติบโตสูงเป็นอันดับที่ 2 รองจากสิงคโปร์ อีกทั้งยังมีจำนวนผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะมีตลาดของอุตสาหกรรมฟินเทคถึง 50.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2573 การขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็น Digital Hub ของภูมิภาค เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของประเทศในทุกภาคส่วนนะคะ ต้องร่วมสนับสนุนร่วมมือกันให้เกิดการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลอย่างยั่งยืน เพื่อทำให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้นำด้านดิจิทัลของภูมิภาคได้ในอนาคตค่ะ ชอบเรื่องราวสถิติแบบนี้ อย่าลืมติดตามคอนเทนต์อื่นของเราได้ที่ dataconnext.prd.go.th นะคะ แล้วเจอกันค่ะ